ครับวันนี้เรามาดูการปลดรหัสล็อกหน้าจอพร้อม Gmail ของมือถือ OPPO A53 2020 กัน ตอนนี้อาการคือติดรหัสล็อกหน้าจอนะครับ อันนี้เพื่อนสมาชิกทางเฟซทาง YouTube นะครับ ทักมาแล้วก็ส่งมา ทีนี้เราจะดูรุ่นของมือถือก่อนนะครับ กดดอกจันสี่เหลี่ยม 899 สี่เหลี่ยม เสร็จแล้วจะเด้งเข้าหน้านี้ ให้เราไปกดที่คำว่า Software Version นะครับ กดเข้ามาเสร็จแล้วดูหมายเลขโมเดลบนสุดเห็นไหมตัวนี้จะเป็น cph2127 นะครับ ถ้าเราไปค้นหาก็จะเป็น A53 2020 นะครับ ทีนี้เราจะใช้โปรแกรม Unlock Tool นะครับ เป็นตัวช่วยในการปลดนะครับ ก็เข้า Unlock Tool ให้เรียบร้อย ท่านไหนไม่มีโปรแกรมก็ทักมาครับ ช่วยปลดให้ราคากันเอง ทีนี้เราก็ไปเลือกโหมดของ Oppo นะครับ พิมพ์ค้นหาช่องค้นหาเลยนะครับ พิมพ์ว่า 2127 เลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวมันจะโชว์ขึ้นมา โอเคเนี่ยครับ ตัวนี้เป็น CPU Snapdragon นะครับ ปกติ Snapdragon นี่ต้องได้แกะฝาหลังจิ้มแผงวงจรนะครับ แต่รุ่นนี้ไม่ต้องแกะนะ กดเพิ่มเสียงลดเสียงเสียบสายได้เลยนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูที่มือถือครับ ขั้นแรกก็ทำการปิดเครื่องให้เรียบร้อยนะครับ กดปุ่มเปิดแช่เลย พอดีเครื่องนี้ตัวหน้าจอมันข้างในมันแตกนะครับทำให้จอระบบรวนเนี่ย ตอนนี้เราก็กดปุ่มเปิดแช่ลากเลย ถอดสายก่อนนะครับ ทีนี้วิธีการปลดทำยังไง ก็ทำการสั่งโปรแกรมก่อนนะครับ มาดูที่ Unlock Tool ทีนี้ ตอนนี้เราก็ทำการกดคำว่า Factory Reset นะครับนี่ตัวนี้ Factory Reset นะครับ พอกดเรียบร้อยปั๊บโอเค ตัวโปรแกรมก็จะวิ่งครับทีนี้ ก็จะแจ้งขึ้นมาว่าให้เราทำการเข้าโหมด 008 นะเนี่ย9008 ตัวนี้ ทีนี้วิธีการเข้าทำยังไง มือถือรุ่นนี้ไม่ยากนะครับ ไม่ต้องแกะเครื่องเลย แค่ทำการกดเพิ่มเสียงลดเสียงแช่ไว้นะครับ กดเพิ่มเสียงลดเสียงแช่ไว้เพื่อทำการเข้าโหมดโอเคนะครับเนี่ยกดเพิ่มเสียงลดเสียงพร้อมกัน ปุ่มเปิดไม่ต้องกดนะ จากนั้นเสียบสายเลยครับ เสียบสายแล้วก็กดแช่ไว้ก่อน จากนั้นตัวโปรแกรมก็จะ detect นะครับ detect หาพอร์ตทีนี้ พอมันเจอปั๊บนะครับเนี่ยตัวนี้โปรแกรมก็จะวิ่งครับทีนี้ เดี๋ยวรอดูนะครับ โปรแกรมเริ่มวิ่งละแล้วก็ปล่อยให้โปรแกรมมันวิ่งไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งมันเสร็จเรียบร้อย แล้วก็รอครับทีนี้ตอนนี้กำลังทำการสั่งรีเซ็ตระบบของเครื่องนะครับ ของมือถือนั่นเอง ตอนนี้เราก็รอโอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับพอมันเสร็จปุ๊บนะครับ สังเกตเนี่ยนะครับ ตัวโปรแกรมเสร็จแล้วก็จะขึ้นลักษณะแบบนี้เห็นไหมuser data โอเค แล้วก็ erase FRP โอเคนะครับ มันจะล้างทั้งเมลทั้งรหัสพร้อมกันเลยนะครับ ทั้งรหัสทั้งเมลเนี่ย ตัวมือถือก็จะทำการรีเซ็ตตัวเองรอบหนึ่งนะครับ เข้าโหมด Wipe Data ปกติเราจะสั่งไม่ได้นะ เพราะว่าเข้าไปแล้วมันจะให้ใส่รหัสเพื่อทำการล้างนะครับ ทีนี้หลังจากมันทำตัวนี้เสร็จเราก็รอครับทีนี้รอให้มันบูตขึ้นมา ก็จะใช้เวลาประมาณสักอาจจะนาทีกว่าๆนะครับ เพราะว่าในการรีเซ็ตตัวนี้มือถือมันจะถูกล้างเครื่องคืนค่าโรงงาน การปลดรหัสแบบนี้ข้อมูลทุกอย่างจะหายหมดนะครับ ดังนั้นท่านไหนที่จำรหัสไม่ได้เนี่ย อันนี้ต้องทำใจเลยนะครับ เพราะว่าข้อมูลในเครื่องหายหมด ตอนนี้ก็ปล่อยให้มันทำการบูตนะครับ จะใช้เวลาพอสมควรนะ อันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละเครื่องนะครับ ขึ้นอยู่กับความเร็ว CPU RAM นะครับ ว่ามันทำงานเร็วแค่ไหนนะคือแต่ละเครื่อง โอเค ตอนนี้ก็รอครับ ตอนนี้ดับลงไปแล้ว เดี๋ยวรอให้มันบูตขึ้นมาใหม่ พอมันบูตขึ้นมาก็จะเข้าสู่หน้าตั้งค่าเครื่องแล้วทีนี้ ท่านที่มาเยี่ยมชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ความรู้ดีๆมาเรื่อยๆในช่องสอนonline ก็ดูเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนช่างที่มาดูก็น่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ส่วนท่านไหนที่ไม่มีโปรแกรมนะครับ อยากปลดแบบออนไลน์ก็ได้นะครับ วิธีการทำยังไง แต่วิธีการคือเจ้าของเครื่องเนี่ยจะต้องมีคอมนะครับ ก็คือผมจะควบคุมคอมระยะไกลนะครับ โดยใช้โปรแกรมควบคุมระยะไกล ควบคุมคอมของเรา แล้วก็จะวิดีโอคอลไปด้วยนะครับ ให้เราทำการเสียบสายตอนที่ผมสั่งโปรแกรมอ่ะ ก็เหมือนกับในคลิปนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นการปลดออนไลน์โดยไม่ต้องส่งเครื่องมา มันจะดีตรงที่ว่าเราไม่ต้องส่งเครื่องนะครับ ถ้าเรามีคอมหรือโน้ตบุ๊ก เพราะว่ารุ่นนี้มันจะปลดง่าย มันไม่ต้องได้แกะเครื่อง แต่ถ้าเป็นรุ่นไหนที่ต้องได้แกะเครื่อง อันนี้ถ้าไม่ใช่ช่างก็คงต้องได้ส่งมานะครับ เนี่ย ตอนนี้เสร็จขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ บูตขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยละ ทีนี้มาดูการเซตค่าเครื่องใหม่ครับ ตัวนี้มันปลด Gmail ไปแล้วนะครับ ตัวไหนข้ามได้เราข้ามไปเลย ตัวนี้มือถือเครื่องนี้จอมันรวนๆนะครับ เพราะว่าจอมันแตกนะครับ บางทีมันสัมผัสไปเอง ตอนนี้เราก็พยายามเซตค่าก่อน ตอนนี้ก็เซตค่าไปเรื่อยๆ บางทีผมกดไปข้างหน้ามันย้อนกลับไปไหม เพราะว่าจอมันรวนนะครับ ตอนนี้เราก็เซตค่าไปเลยนะครับ ตอนนี้จะเสร็จละ ตัวไหนที่มันให้เราติดตั้ง เราไม่อยากติดตั้งก็กดข้ามไปเลย อันนี้ติดตั้งแอปไม่เอาก็ข้ามไปครับ เนี่ยจะเข้าสู่หน้าการใช้งานละ โอเคนะครับ เห็นไหมเข้าใช้งานเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการปลดรหัสล็อกหน้าจอพร้อม Gmail ของมือถือ OPPO A53 2020 นะตัวนี้นะครับ ตัวนี้จอมันรวนนะ มันพยายามเด้งเข้าแอปที่แถบเห็นไหมที่มันกระพริบจอนะครับ โอเคครับ ก็เอาไว้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ